ออบขาน เสียงน้ำไหลดังมากเลยครับ มันใช่ครับที่นี่ ออบขานครับ อันนั้นน้องผมครับ โคตรเท่เลย ถ้าเป็นหน้าน้ำหรือหน้าอื่นคงไม่ได้ลงมาครับน้ำเยอะมาก เราก็จะเดินไปที่ออบไฮนะครับ ไปต่อครับ เสียงน้ำฟังแล้วมันเพลินดีจัง ต้องไปต่อครับเหลืออีก ไม่กี่เมตรครับจะถึงออบไฮแล้วครับ ข้างหน้าครับออบไฮ ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยออบไฮ น้ำตื้นมากๆ เราจะขึ้นไปข้างบนไปต่อนะครับ เป็นออบนะฮะ
ไม่รู้มันชื่อชื่อออบไฮนะ อ่า อ่า ไปต่อครับนี่ครับออบไฮ จุดสูงสุดของออบไฮครับ จบทริปออบไฮครับ แต่มันมีไปต่อได้เราจะเดินไปสำรวจอีกทีนึง แนวแรงๆแต่ตรงนี้มันมันสมบูรณ์ ไม่ว่าจะหน้าไหนก็สมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำน่าจะน่ากลัวมากๆ